พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube หรือชาวโซเชียลทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในแนวเกษตรนะครับ วันนี้ก็คือ อยู่ที่สุโขทัยนะฮะเป็นเกษตรแบบบ้านๆเลยนะฮะอันนี้ก็ วันนี้ผมมาที่ สวนของณประพันธ์วิบูลย์กุลนะครับผม อันนี้คืออายุกี่ปีแล้วนะตรงเนี้ยไอ้ถั่วเนี่ยถึงได้เก็บได้อะ
อ๋อมันสองเดือน
สองเดือนเหรอ
อ่าสองเดือน
แล้วตอนนี้อยู่ในราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ปลูก ก็ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบบาท
โอ้สิบห้าถึงยี่สิบโอ้ก็พอ
อ่า
พอเหนื่อยอยู่นะเนี่ย
<laughs> แล้วแต่
ก็คือราคานี้ก็คืออยู่ใน เขาเขาไปส่งเขาแบบนี้ราคานี้ใช่ไหม
อ่าไปส่งตอนนี้แหละ
อ๋อ
ส่งเขา
อืม
ส่งตลาดนี่แหละร้านหอยเนี่ย
รักษายากไหมครับ
มันก็ไม่ยากนะช่วงนี้ทำง่ายมันไม่ค่อยมีแมลงรบกวนเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
ก็ใส่ปุ๋ย
น่าทำแบบนี้มากี่ปีแล้วอ่ะ
ทำมาสองสามปีแล้ว
อืม
ดกพันเนี้ย ไม่กลัว
แล้วแบบเนี้ย ต่อวันเนี่ยถ้าเราเก็บได้ประมาณสี่สิบสี่โล
อืม
เราได้เงินประมาณสักมันเท่าไหร่ครับประมาณสัก
ประมาณเจ็ดแปดร้อย
เออก็พออยู่ได้นะ
พอพออยู่ได้เจ็ดแปดร้อยถึงแล้วแต่ บางวันมันก็ออกเยอะบางวันมันก็ออกน้อย
อืม
แต่บางวันก็ นี่แหละอยู่ๆราวๆนี่แหละสี่สิบโลสามสิบโลนี่แหละเพราะว่าทำไปเยอะสองงานเอง
โอ้
ประมาณสองงาน เห็นไหมเลย
ดูครับ
มันดก
ถั่วเขาสวยมากเลยนะ เขาก็ไม่ได้ฉีดสารพิษอะไรมากมายนะเขาฉีด
มัน เพิ่งจะเริ่มออกอ่ะมันยังยังเก็บไปได้สัก
อืม
สี่ห้าครั้งเองอ่ะ
คือเขาไม่ได้ฉีดยาแบบอันตรายไงเขาฉีดที่แบบฮอร์โมนอะไรพวกเนี้ยครับ
มัน ฮอร์โมนน้ำหมักเนี้ย
ประมาณนั้นแหละไม่มีสารพิษนะ เป็นดูดิ สวยมากเลยครับถั่วเขา ดูครับ
ไปดูสวนผักไอ้สวนพริกสวนมะเขือก่อน เดินมาเลยตามมาเลย ตัวฝักยาว
วันนี้ผมมาในแนวเกษตรนะแต่ก่อนมาแนวตลกวันนี้ขอพักตลกหน่อยนึงมาแนวเกษตรบ้างครับ จะได้ไม่เบื่อกัน
เออ
แล้วแบบนี้ถ้าคนตกงงตกงานก็กลับมาก็ ทำได้ดิทางนั้นนะ
ได้มัน
อันนี้ก็คนที่ตกงานอยู่แถวกรุงเทพหรือว่าไม่มีงานทำก็
อ่า
บ้านเรามีที่มีทางก็
มีแหล่งน้ำก็โอเคละ
มีกลับมากลับมาแล้วก็มาปลูกการเกษตรเพราะว่าการเกษตรมันเป็นพื้นฐานของ
ใช่
ชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วนะก็
มันทำไม่ยากหรอก
อืมกลับมา ทำไร่ทำสวน จนกว่ามันโควิดมันจะหมดแล้วค่อยเออหันกลับไปทำใหม่ก็ได้
อืม
ดีกว่าอยู่ที่กรุงเทพแล้วทำงานไม่ได้เลยแบบเนี้ย ดูครับ อย่างสวยมากเลย ดูดิ
นี่ก็เป็นที่โล่งแล้ว
อุ้ย ลมลม
อ่า ตัว
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูสวนอะไรอีกนะทีนี้
สวนมะเขือ พริก ตัวตัวสิบล่อง
ถั่วสิบร่องนี่ก็ถือว่าก็ขายได้แล้ว
อ่า
ก็อยู่ได้แล้ววันวันหนึ่งวันวันหนึ่งก็ตกเจ็ดแปดร้อยแล้วก็ถือว่าอยู่ได้แล้วเราอยู่กรุงเทพทำงานได้วันละสามร้อยแปดสิบหรือสี่ร้อยประมาณนี้
อันนี้เป็นมะเขือ
อันนี้เป็นมะเขือเนี่ยอายุกี่ปีแล้วครับ
มะเขือก็อายุเท่ากันสองเดือน
สองเดือนโอ้สองเดือนแล้ว
สองเดือน
ดูสองเดือนแล้วออกออกดอกแล้วเห็นไหมครับเนี่ย
กำลัง กำลังติดลูก
เนี่ยกำลังติดกำลังออกดอกสีม่วงเลยเห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ย
นี่ไง
ดูดิ เนี่ยออกลูกแล้วเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กำลังเริ่มออกลูก
จะได้กินแล้วเนี่ยคือ
อีกประมาณสัก
จะได้ขายแล้วเนี่ย
อาทิตย์นึงก็เก็บได้แล้ว
ทีนี้พอเขาปลูก ถั่วเสร็จเขาได้เขาได้เก็บถั่วแล้วใช่ไหม
อ่า
ทีนี้เขาก็ได้เก็บ
พอถั่ววาย พอถั่ววายก็มะเขือต่อ
มะเขือต่อเห็นไหมครับเขา
อ่า
เขาวางมีการวางแผนใน
แล้วก็นี่
แต่ละครั้ง
พริกกำลังออกดอกเหมือนกันปลูกพร้อมกันแหละ พริกไอ้ พริกแก้วพริกแก้ว
ดูครับพริกเขา ดู
นี่กำลังออกดอกเหมือนกัน
นี่ครับ
อายุสองเดือนเหมือนกัน
อายุสองเดือนออกดอกแล้ว
อ่า
อีกพอมะเขือวายก็เก็บพริกได้แบบนี้หรือเก็บพร้อมกันไปขายได้ก็คือราคามันจะ
อ่าตอนนี้พริกแพง
คนละอย่างกันนะ
อ่าพริกจะแพงหน่อย
พริกจะแพงกว่า
เพราะว่าเข้าหน้าแล้งในพริกแพง
ใช่ ดูครับ
อันนี้ก็ลงเป็นร้อยแล้วมั้ง
มันอาจจะมีใบหยิกใบงอหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดยา
มีหนอน
สารอันตรายไง
หนอนมันลงหนอนมันลง
หนอนลงก็ไม่เป็นไร กินได้ ดูครับพริกเขาสวยมาก แบบนี้ก็คนตกงงตกงานก็มากลับมาทำได้
ตาสนิมเนี่ยนะ
ช่วง ช่วงโควิดเขา ยังระบาดอยู่แล้วก็ กลับมา ทำถั่วทำตรงทำแตงอะไรก็ว่าไป
นี่ตั้งแต่ต้องใช้ตัวขับขาวแล้ว โอเคเนาะ
โอเคครับผม ครับผมเสร็จแล้วครับถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะถ้า คลิปนี้ถึงหมื่นไลค์นะอ่ะ ผมทำเกี่ยวกับการเกษตรเลยอะ เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการทำเกษตรนะ
แจกกันเนาะ
ครับจะได้แบบ แบ่งความรู้ให้กันและกันมันถึงจะแบบนั่นเนี่ย
เนี่ยสวย
ดูครับ เขาปลูกไม่เยอะนะเขาปลูกแบบ ทัสลับกันไงเขาปลูกสลับกันอย่างละงานอย่างละงานแบบนี้ครับ
อย่างละงาน พริกงานนึงมะเขืองานนึง
ดูดิ
ถั่วสองงาน
ประมาณนี้ครับจะได้แบบมันจะได้แบบ กินไปเรื่อยๆไงถ้า
เอาเอากำลังเราไหวอะ
ใช่ครับเอาพอที่เราอยู่ได้อะพอ
ไม่ต้องจ้างแรงงาน ทำกันเองอ่า
ครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ
พอมีรายได้อยู่
ครับ
อยู่นี่เป็นในคริสต์มาสเลย
โอ้นี่สวยมากเลยต้น
ปลูกแซมไม่ต้นมะเขือไว้
ต้นสลัดเขาดูดิ
ผักสลัด
สวยมากครับ
มันเหลือต้นเดียว <laughs> นี่ที่ปลูกไว้เนี่ยถอนไปกินกันหมดแล้วไหนนะ มันเหลือต้นเดียวโดโดเนี่ย
เดี๋ยวพอมะเขือเขาออกก็ เขาก็เก็บได้ตลอดปีอ่ะ
ก็คือถั่ววายก็เล่นมะเขือเล่นพริกต่อเลย
ใช่
คือจะให้มีรายได้ตลอดอ่ะ
ให้ได้ตลอดปี
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผม
นี่
อุ้ย
นี่ก็มะเขือเทศอ่าปลูกแซมไว้กิน
ดูครับเศรษฐกิจดีจริง
มะกอก็มีอ่ะต้มตำอ่ะไป
ๆนี่ครับถ้าจะกินส้มตำนี่ก็มีให้หมดเลยดูนะ
อ๋อ นี่ไม่ตก
เต็มต้นเต็ม เฮ้ยมะละกอแปลก
<laughs> พอส้ม
ครับผม